การนำความรู้เรื่องการแยกสารไปใช้ประโยชน์ การแยกสารเนี่ยนอกจากทำให้สารละลายที่เราต้องการแยกมีความบริสุทธิ์มากขึ้นแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆ ดังตัวอย่างที่ 1 ก็จะเป็นในเรื่องของทางกฎหมายนะครับ หรือคดีความ อย่างกรณีนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา มีบริษัทนะครับ บริษัทหนึ่งที่ผลิตแผงวงจรนะครับทำการฟ้องร้องนะครับ ก็คือบริษัท A เนี่ยฟ้องร้องบริษัท B ว่าได้ลอกเลียนแบบแผงวงจรของตัวเอง แต่บริษัท B นะครับได้ใช้สมุดบันทึกการค้นคว้านะครับ ที่เขาบอกว่าเขาเริ่มค้นคว้าเนี่ยตั้งแต่ปีคศ 1988 โดยหมึกเขียนตั้งแต่ปีนั้นนะครับ มาเป็นหลักฐานว่าเขาเป็นคนคิดค้นแผงวงจรชนิดนี้ขึ้นมา แต่นักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการโครมาโทกราฟีนะครับ แล้วก็พบว่าหมึกที่ใช้ในการเขียนเนี่ยที่บริษัท B เอามาอ้างในชั้นศาลนะครับ ว่าเขาเขียนมาตั้งแต่ปีคศ 1988 เนี่ย ความจริงแล้วหมึกอันเนี้ยมันเพิ่งถูกผลิตนะครับเมื่อปีคศ 1994 ก็คือถูกผลิตหลังจากที่บริษัท B อ้างไว้ แสดงว่าบริษัท B ก็ต้องทำการโกหกหรือให้หลักฐานเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นศาลจึงฟ้องบริษัท B อันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์นะครับ ในทางนิติวิทยาศาสตร์ก็มีการนำมาใช้ในการสืบสวนสอบสวนได้ด้วย หรือจะเป็นในกรณีนะครับที่เราต้องการแยกน้ำนะครับ แยกน้ำกับเกลือเนี่ยออกจากกัน ในกรณีของน้ำทะเลนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเกลือแกงจากน้ำทะเลนะครับ1ลิตร เราจะเลือกใช้วิธีไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเกลือแกงลักษณะแบบไหน หรือปริมาณเท่าไหนนะครับ จากตัวอย่างนะครับก็จะมีวิธีการแยกสารเนี่ยเพื่อนะแยกให้ได้เกลือแกงนะครับ จากน้ำทะเล1ลิตรเนี่ยสองแบบก็คือการระเหยแห้งแล้วก็การตกผลึก ถ้าสมมุติเราเลือกการระเหยแห้งนะครับ เป็นการให้ความร้อนจนตัวทำละลายมันระเหยออกไป เราก็จะได้เกลือแกงนะครับ ประมาณ 40 กรัมต่อน้ำทะเล 1 ลิตร โดยลักษณะของเกลือแกงที่เราได้ก็จะเป็นผงสีขาว เป็นฝุ่นปนเล็กน้อยด้วยนะครับ มีสิ่งแปลกปลอมปนอยู่เล็กน้อย แต่ถ้าเราใช้วิธีการตกผลึก หรือทำให้ตัวสารละลายเนี่ยมันเกิดการอิ่มตัวนะครับ เราก็จะได้เกลือแกงประมาณ 20-30 กรัม แต่เกลือแกงที่เราได้จะเป็นผลึกสีขาวนะครับ มีความบริสุทธิ์มากกว่าการระเหยแห้ง ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็จะพบว่าถ้าเราใช้การระเหยแห้ง เราจะได้ปริมาณที่มากกว่า แต่สารจะบริสุทธิ์น้อยกว่า แต่ถ้าเราใช้การตกผลึกปริมาณที่เราได้จะน้อยกว่า แต่สารมีความบริสุทธิ์ที่มากกว่านะครับ ต่อมาอันที่3นะครับอันที่3กรณีที่3เนี่ยก็เป็นการผลิตน้ำตาลทรายนะครับในที่นี้ก็ขอเป็นน้ำตาลทรายจากอ้อยนะครับ เราก็จะนำอ้อยนะครับมาเข้าหีบก็คือบีบเอาน้ำอ้อยออกนะครับ เราก็จะได้เป็น2ส่วนก็คือส่วนของเป็นชานอ้อยกับน้ำอ้อยในส่วนของชานอ้อยนะครับเราก็จะนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิต กระแสไฟฟ้านะครับ ต่อมาในส่วนของน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยเราก็จะนำน้ำอ้อยเนี่ยเข้าหม้ออุ่นนะครับผสมกับน้ำปูนขาวแล้วก็ นำไปพักนะครับให้ตกตะกอนเพื่อที่จะได้น้ำอ้อยใสนะครับ จากนั้นเราก็จะทำ น้ำเชื่อมเข้มข้นนะครับจากน้ำอ้อยใสนะครับโดยการส่งเข้าหม้อต้มเพื่อระเหยนะครับเอาน้ำเนี่ยออกที่ความดันซึ่งมันต่ำกว่า ความดันบรรยากาศนะครับมันก็จะเข้มข้นขึ้น จากนั้นเราก็เอาน้ำเชื่อมเข้มข้นเนี่ยนะครับ ส่งไปปั่นน้ำตาลนะครับในหม้อปั่นเพื่อแยกผลึกน้ำตาลออกมานะครับก็จะได้เป็นน้ำตาลดิบก็จะมีการระเหยเกิดขึ้นนะครับก็คือจากการลดความชื้น แล้วก็มีการตกผลึกด้วย หลังจากนั้นเราก็จะทำน้ำตาลทรายดิบเนี่ยให้เป็นน้ำเชื่อมนะครับ ทำให้เป็นน้ำเชื่อม เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะทำให้มันมีความ ใสมากขึ้นแล้วก็สิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดออกไปนะครับโดยการละลายนะครับให้ความร้อนให้เกิดการละลายและน้ำเชื่อมที่เราได้เราก็จะ ผสมกับน้ำปูนใสแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งสาร2ตัวนี้สาร2ชนิดนี้นะครับ มันจะทำปฏิกิริยากับสารเจือปนทำให้เกิดการตกตะกอน ซึ่งเราก็จะ กรองออกนะครับพอตกตะกอนเราก็กรองออกเราก็จะได้น้ำเชื่อมใส พอเราได้น้ำเชื่อมใสแล้วนะครับเราก็จะระเหยน้ำออกนะครับ ระเหยน้ำออกก็จะเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้น หลังจากนั้นเราก็ทำให้ถึงจุดอิ่มตัวนะครับให้ตกผลึกเป็นน้ำตาลทราย เราก็จะได้เป็นน้ำตาลทรายนะครับที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ต่อมาก็เป็นประสิทธิภาพนะครับของวิธีการแยกสาร นอกจากเราจะดูในเรื่องของความบริสุทธิ์ของสารที่เราแยกได้แล้วนะครับเราก็จะดูปริมาณของสารที่ใช้เปรียบเทียบแล้วก็ปริมาณของสารที่แยกได้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นการสกัดพืชชนิดหนึ่งนะครับปริมาณ300กรัม โดยเราจะเทียบอัตราส่วนของสารที่ต้องการนะครับต่อสารที่ใช้ไป ก็คือเราต้องการสารชนิดนี้เท่าไหร่และเราใช้สารเริ่มต้นไปเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเปรียบเทียบ2กรณีในที่นี้ก็จะเป็นการสกัดด้วยน้ำร้อนกับเอทานอลนะครับสมมุติว่าการสกัดด้วยน้ำร้อนเนี่ยเราได้อัตราส่วนเป็น2ต่อ100หมายความว่า เราได้สารที่ต้องการนะครับ 2% จากสารที่เราใช้ไป 100% ต่อมาถ้าเราใช้วิธีการสกัดด้วยเอทานอลเราจะได้อัตราส่วนประมาณ 10 ต่อ 100ในที่นี้นะครับในที่นี้ตัวอย่าง 10 ต่อ 100 ก็หมายความว่าสารที่เราต้องการเนี่ยเราได้ 10% จากสารที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับ 100% เราก็เทียบกันเนี่ย สาร ไอ้ปริมาณนะครับที่เราใช้ไป100 เท่ากัน100 เท่ากันไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือเอทานอล แต่ปริมาณสารที่เราต้องการและสารที่เรามันได้เนี่ยสารที่เราได้นะครับมันไม่เท่ากันอันนึงเราได้2ส่วนอันนึงเราได้10แสดงว่าอันที่ได้10เนี่ยมันก็ต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ในที่นี้ก็คือจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าการสกัดด้วยน้ำร้อนการสกัดด้วยเอทานอลเนี่ยจะสูงกว่าการสกัดด้วยน้ำร้อนเพราะว่าปริมาณสารที่เราต้องการเนี่ยได้มากมากนะครับได้มากกว่า โดยในกรณีนี้ก็คือจะใช้สารที่เราใช้ไปเนี่ยในปริมาณที่เท่ากัน